สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้า วันนี้พาเพื่อนๆมาสัมผัสอากาศยามเช้าหลังจากที่เมื่อคืนนี้มันมีฝนตก พอช่วงเช้าของวันใหม่เนี่ย อากาศมันค่อนข้างจะสดใสสดชื่น ตื่นเช้ามาเนี่ยหลังจากที่ดื่มกาแฟแล้วเนี่ยผมก็จะเดินสำรวจ ความเป็นไป การพัฒนาของต้นไม้ที่เราปลูกเอาไว้ อย่างแรกเลยก็คือมันเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งในการเดินสำรวจ โดยเฉพาะช่วงเช้าๆเนี่ยท้องฟ้าเนี่ยค่อนข้างที่จะสดใส ปุยเมฆที่อยู่บนท้องฟ้าเนี่ยสวยงามมาก เราได้สูดอากาศที่มันบริสุทธิ์ อากาศที่มันไม่มีสิ่งปนเปื้อนไม่มีมลพิษ การดูต้นไม้เจริญเติบโตเนี่ยงอกงามแตกใบใหม่แตกกิ่งใหม่ แม้จะแตกใบอ่อนขึ้นมาสักกิ่งสองกิ่งหรือก้านสองก้านเนี่ย มันก็ถือว่าเป็นความสุขของคนทำเกษตรคนทำเกษตรส่วนใหญ่จะมีความรู้สึกอย่างนี้ ต้นไม้มันเพิ่มมากิ่งหนึ่ง ต้นไม้มันมีใบเพิ่มมาใบหนึ่งมันมียอดอ่อนๆให้เห็นเนี่ย ถือว่าเป็นความสุข เช้าๆเราจะไม่วุ่นวายกับ การเร่งรีบไปทำงาน ชีวิตมันจะเอื่อยๆเรื่อยๆอาจจะเรียกตามคำศัพท์ที่เขาใช้กันชีวิตสโลไลฟ์มันประมาณนั้น ไม่มี ต้องเร่งรีบ อารมณ์ตอนเช้าเนี่ยมักจะไม่ขุ่นมัว เราไม่ได้กังวลว่าวันนี้เราจะไปทำงานทันไหมไปรูดบัตรทันไหมจะส่งลูกไปโรงเรียนทันไหม เราจะ อารมณ์เสียกับรถติดบนท้องถนนหรือเปล่า ไม่มีนะครับเพราะว่าที่ทำงานของคนทำเกษตรมันก็คือที่บ้าน ในส่วนของตัวเอง เพราะฉะนั้นเราไม่ต้อง เร่งรีบไปทำงานที่ไหน เรามีเวลาที่จะใช้ชีวิตที่จะดื่มด่ำ ได้ดูธรรมชาติ ดูฟังเสียงนกเสียงกาที่ตอนเช้าๆเขาออกหากินก็จะมีเสียงเจี้ยวจ้าวไปหมดเลย นี่คือสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติ การเดินสำรวจแต่ละครั้งเนี่ยบางครั้งเราก็ดูว่าวันนี้เราจะเอากับข้าวในสวนเนี่ย ตอนเช้าๆเนี่ย เราจะหาผลิตวัตถุดิบอะไรไปทำกับข้าวจะกินอะไรในเช้านี้ดี ในเช้านี้ดู ถ้าเดินเข้ามาในสวนไผ่เนี่ยก็ต้องดูแล้วว่า วันนี้มีหน่อไม้ให้เราเก็บกินไหม มีหน่อไม้ให้เราทานไหม หรือมันมีมาก ที่พอจะออกเอาไปขายได้ไหม ฤดูนี้มันเป็นฤดูหน้าฝนเนี่ยหน่อไม้จะออกเยอะ มีให้กินอย่างเหลือเฟือ อย่างเช่นกอนี้นะครับผมเนี่ย หน่ออ่อนมากนะครับผมกำลังน่ากินเลย เนี่ยได้ขนาดที่เราจะ เอาไปกินเอาไปขายได้แล้ว การกิน ผลผลิตจากในสวนเราเนี่ยมันได้ทั้งความสดความใหม่ความหวานความอร่อยเนี่ยมันจะต่างจากที่เราไปซื้อในตลาดในท้องตลาด ในท้องตลาดเราไม่รู้ว่าเขาใช้เคมีไหมมีสารปนเปื้อนไหมแต่ต้นไม้ที่เราปลูกเองเนี่ยรับประกันได้นะครับผมว่า มันไม่มีสิ่งปนเปื้อนมันจะได้กินอาหารที่มันมีคุณภาพ อาหารที่ดี ไม่ต้องราคาอาจจะไม่แพง ไม่ต้องไป นั่งกินร้านอาหารดังเพราะว่าในสวนเกษตรหรือในชุมชนที่เราอยู่ที่เราทำสวนเกษตรเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นบ้านนอก เป็นชนบทเพราะฉะนั้น ร้านอาหารดังๆ เซเว่นอีเลฟเว่น หมูกระทะสุกี้ อาหารที่ดีเนี่ยเราที่มีชื่อเสียงที่ คนในสังคมส่วนใหญ่เขากินกันน่ะ ส่วนใหญ่แล้วคนทำเกษตรจะไม่กินอาหารแบบนั้นหรอก จะไม่นิยมกินส่วนใหญ่ก็จะกินอาหารที่ผลิตได้เองในสวนนี่แหละ อย่างตรงนี้เป็นสวนไผ่กิมซุงนะครับผมสวนไผ่กิมซุงเนี่ยก็จะเริ่มมีหน่อเยอะขึ้นนะครับ ทุกวันเนี่ยสองวันทีสามวันครั้งเนี่ยผมก็จะเอาหน่อไม้ในสวนไผ่กิมซุงเนี่ย เอาไปขาย เอาไปดองนะครับดองเก็บไว้เนี่ยอย่างหน่อไม้ดองเนี่ย มันจะมีคนจองอยู่แล้วนะครับผม ดองเท่าไหร่ได้กี่กิโลกี่ตันเนี่ย เขารับซื้อหมดนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมสร้างเอาไว้ว่า ผลิตภัณฑ์จากสวนเนี่ยมันมีคนที่ชื่นชอบอยู่แล้วเพราะนั้นมันก็มีการจอง นะครับ ไผ่กิมซุงเนี่ยก็จะต่างจากไผ่เลี้ยงหวานเมื่อสักครู่นี้หน่อยคือหน่อเขาจะใหญ่กว่า นะครับหน่อหนึ่งเนี่ยก็ประมาณสักหนึ่งแปดขีดถึงหนึ่งกิโลหรือกิโลกว่านะครับผมอย่างขนาดเนี้ยมันยังสั้นอยู่ยังตัดไม่ได้นะครับ ต้องรอสักอีก สองสาม วันก็จะเป็นหน่อใหญ่กว่านี้แล้วก็จะตัดได้ นี่คือเรื่องการกิน การใช้ชีวิต มันค่อนข้างง่าย คือใครที่ชอบชีวิตแบบนี้นะครับผมก็จะชื่นชอบ มันดูมีความสุขในอีกรูปแบบหนึ่ง การใช้ชีวิตของแต่ละคนเนี่ยความสุขเนี่ยหน้าตามันไม่เหมือนกันแตกต่างกัน บางคนชอบที่จะทำงานมียศถาบรรดาศักดิ์มีตำแหน่ง มีเป็นที่ยอมรับสะสมเงินทอง เอาไว้สร้างความสบายให้กับตัวเอง เพราะฉะนั้น การที่จะหาเงิน เป็นความคิดที่ของคนอีกแบบหนึ่ง ในรูปแบบสังคมเมืองโดยทั่วๆไปหรือสังคมในชนบทก็มีความใฝ่ฝันที่จะไปทำอย่างนั้น ทุกคนจึงแข่งกันเรียนแข่งกันทำงาน สร้างฐานะ สุดท้ายแล้วก็คืออยากมีเงินเยอะๆมันเป็นค่านิยมที่เราอยู่กับสังคมแบบนี้มานาน โดยส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ชอบชีวิตแบบนั้น ผมชอบชีวิตที่มันเป็นเรียบง่าย ใช้ชีวิตแบบง่ายๆมีอยู่มีกินแค่ พอประมาณ ไม่ต้องไปดิ้นรนแข่งขัน แข่งขันจนบางครั้งเนี่ยเราทำเรื่องที่มันไม่ถูกต้อง เราไปโกงเราไปกิน เราไปเอาเปรียบคนอื่น มันเป็นเรื่องที่ แม้บางคนเนี่ยไม่อยากจะทำแบบนี้แต่สังคมมันพาไปวัฒนธรรมมันพาไปค่านิยมมันพาไป อยากจะมีรถสวยๆสักคันหนึ่ง เราไม่มีปัญญาที่จะซื้อ อยากจะมีบ้านหลังใหญ่ๆ เรามีเงินไม่พอ เราก็ไปโกง ไปเอารัดเอาเปรียบคนอื่น ไปทำเรื่องที่มันผิดศีลธรรมของการเป็นมนุษย์การอยู่ร่วมกันในสังคม มันก็เลยทำให้ชีวิตเนี่ยมันหลายเรื่องมันมีความวุ่นวาย จำนวนประชากรของคนในประเทศเราเนี่ย ช่วงนี้มันมีผู้สูงวัยเป็นจำนวนมาก เป็นสังคมผู้สูงวัยคือเรามีผู้สูงอายุ คนเฒ่าวัยชราเนี่ยคนกำลังจะเกษียณคนกำลังเกษียณแล้วเนี่ยมีเป็นจำนวนมาก มากกว่าคนวัยทำงานวัยหนุ่มสาว คนชราคนเกษียณ กลุ่มคน ผู้สูงวัยพวกนี้มักจะใฝ่ฝัน หลังจากเกษียณแล้วเนี่ยจะมาประกอบอาชีพทำเกษตร เพราะว่าหลายๆคนอาจจะมองว่าเกษตรเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ง่าย จริงๆมันไม่ง่ายนะครับผมมันมีความยากอยู่ในตัวการทำเกษตรเนี่ย มันจะเก่งไม่เก่งเนี่ยมันอยู่ที่ประสบการณ์ไอ้ความรู้เนี่ยทุกคนตามทันได้กันหมด แต่ประสบการณ์จากการลงมือทำนี่แหละ มันคือความรู้ที่แตกต่างความรู้ที่ดี ของคนทำเกษตร ในสังคมเนี่ยทุกคนจะปรามาสว่า คนทำเกษตรเนี่ยมักจะ เป็นคนกลุ่มคนที่ไม่มีความรู้ จึงมาทำเกษตร แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับผมความจริงของการทำเกษตรเนี่ย มันอยู่ที่ประสบการณ์นะครับผมมันอยู่ที่การสังเกตการดูแล และจุดมุ่งหมาย การมองตลาดการหาตลาดเพื่อจะขายผลผลิตทางการเกษตร หลายๆคนเข้าใจว่า มีจุดมุ่งหมายของการทำเกษตรเนี่ย เราต้องขายผล ขายดอกขายใบ เพื่อที่จะทำเกษตรและอยู่รอด เกษตรในแนวนั้นคือเกษตรรุ่นปู่ย่าตายายที่เราทำกันมาทั้งชีวิต เกษตรในยุคนี้นะครับผมมันต้องต่อยอดได้ การขายดอกขายผลขายใบการขายผลผลิตเนี่ย มันแค่พอมีอยู่พอกิน พอใช้ชีวิต บางครั้งถ้าประสบปัญหาเรื่อง ฤดูกาลเรื่องฝนฟ้าอากาศแห้งแล้งน้ำท่วม บางปีเราไม่ได้ผลผลิตนะครับ ปัจจัยการผลิตเนี่ยมันอยู่ที่ธรรมชาติเพราะนั้น ธรรมชาติเนี่ยเราควบคุมไม่ได้ เพราะฉะนั้นจุดมุ่งหมายของการทำเกษตรเนี่ยอย่าไปหวังที่ผลผลิต ที่มันจะออกดอกออกผลมาให้เราขายเราให้เรากินอย่างเดียว เกษตร มันต้องมีวิธีการที่ได้มากกว่านั้น เราต้องขายผลผลิต ต่อรูปเอ่อแปรรูปต่อยอด การทำกิ่งพันธุ์มันเป็นอีกอย่างหนึ่ง ที่มันได้เร็วและได้ง่าย มันขายได้ราคาเพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนทำ ไม่ค่อยมีคู่แข่ง เพราะนั้นตลาดมันเปิดกว้างกับต้นไม้หลายๆชนิด เราไม่ต้องไป ขายมะม่วงแข่งกับเขา เราไม่ต้องไปขายทุเรียนขายเงาะ แข่งกับเขา แต่การขายกิ่งพันธุ์เนี่ยตลาดมันแคบๆเล็กๆมันมีคนทำไม่กี่คน จึงเป็นเรื่องที่อยากจะฝาก เพื่อนๆเอาไว้สำหรับคนทำเกษตร จุดมุ่งหมายเลยตอนนี้มันเป็นโลกออนไลน์การซื้อการขายเนี่ยมันง่ายได้ การทำคอนเทนต์การสร้างคอนเทนต์โปรโมตตัวเองโปรโมทสวน เพื่อให้มีช่องทางบนโลกออนไลน์ เราตั้งร้านค้าบนโลกออนไลน์ได้ถือว่าประสบความสำเร็จแน่นอนสำหรับการทำเกษตร แล้วเพื่อนๆจะมีชีวิต ที่ slow life มีชีวิตที่เป็นอิสระ มีชีวิตที่ เรียบง่าย อย่างที่ตัวเองต้องการ ได้กินอาหารที่มี รสชาติดี มีคุณภาพปลอดสารเป็นอาหารที่ ช่วยป้องกันโรคภัยทำให้สุขภาพดีหลายอย่างเนี่ยอยู่กับลูกหลานไปนานๆ เพื่อนๆจะประสบความสำเร็จ ถ้าเพื่อนๆมองให้ลึกมองให้ไกลในเรื่องการทำเกษตรอย่าคิดว่าปลูกต้นไม้โต โตแล้วมีดอกมีผล แล้วมันจะประสบความสำเร็จไม่ใช่นะครับผม ต้องคิดให้ไกลกว่านั้นต้องคิดให้ลึกกว่านั้น ก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้นะครับผม คุยยาวเลยสำหรับอากาศยามเช้าวันนี้ ก็ ใครอยากมีชีวิตแบบนี้นะครับ ผมลองมาใช้ชีวิตแบบนี้ดู หลบความวุ่นวาย มาใช้ชีวิตที่เรียบง่าย ที่สำคัญ เกษตรคือวิถีชีวิตอีกแบบหนึ่ง ที่เราออกแบบเองได้ เกษตร คือวิถีชีวิตที่ สร้างความเป็นมนุษย์ให้สมบูรณ์แบบให้กับเรา เพราะ มนุษย์ทุกคนต้องการอิสระในการใช้ชีวิต อาชีพเกษตร คือการปลดปล่อยอิสระ ปลดปล่อยจากการเป็นทาสในระบบทุนนิยม ในระบบสังคมเมือง ในระบบเจ้าขุนมูลไม้ ที่มีอยู่ในสังคมไทย ได้อย่างเด็ดขาด ลองมาใช้ชีวิตแบบนี้กันดูครับ